นักวิจัยจีนเริ่มภารกิจสำรวจทวีปแอนตาร์กติกาครั้งที่ 40 ด้วยเรือตัดน้ำแข็งขั้วโลก และเรือสำรวจเสวี่ยหลง-2 โดยเริ่มเก็บตัวอย่างปลาหลายพันธุ์มาศึกษา ทีมงานใช้อวนลากจับปลาที่ความลึกใต้ผิวน้ำทะเลประมาณ 1,000 เมตร เพื่อให้ได้ปลาหลายพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในทะเลอามันเซนของแอนตาร์กติกา ปลาชนิดต่างๆ ที่อยู่ในท้องทะเลมีความสำคัญต่อระบบนิเวศใต้สมุทร ช่วยสร้างห่วงโซ่อาหาร โดยปลาเหล่านี้กินแพลงก์ตอน ขณะเดียวกันก็เป็นเหยื่อของสัตว์ใหญ่อย่างเพนกวินและแมวน้ำ ดังนั้นการศึกษาการเจริญเติบโต การกระจายและความผันผวนของจำนวนปลาในทะเล จึงมีความสำคัญทางนิเวศวิทยาอย่างมาก
上来的鱼，我们主要是有几个主要的种类。那主要种类有这个南极电灯鱼，
สมาชิกของทีมสำรวจจีนกล่าวว่า อวนที่จับปลาครั้งแรกได้ปลาหลายชนิด เช่นปลาตะเกียงแอนตาร์กติก
那这个是一个非常有代表性的一个中层鱼类。
ซึ่งพบได้มากในบริเวณนี้
然后
นอกจากนี้ก็ยังมีปลาอื่นๆ
还有这个
อีกหลายสายพันธุ์
南极深海鳜，它也是其中一种
นอกจากปลาแล้วนักวิจัยยังพบเคยแอนตาร์กติก
比较代表性的这个中层鱼类。然后剩下的还有这种
กลุ่มตัวอย่างเหล่านี้ถูกรวบรวมและจัดหมวดหมู่อย่างเป็นระบบเพื่อวิเคราะห์ต่อไป
大家看比较小的这种，它是这个小齿圆罩鱼，都是会为这个中层鱼的一个
การสำรวจครั้งนี้นับเป็นภารกิจสำรวจทวีปแอนตาร์กติกาครั้งที่ 40 ของจีน
研究可以做一个比较很好的一个铺垫。
หลังจากออกจากสถานีจงซานเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม เรือสำรวจขั้วโลกเดินทางเป็นระยะทางกว่า 3,000 ไมล์ทะเล โดยไปถึงจุดหมายในวันที่ 4 มกราคม เรือเสือหลง 2 มีความยาวกว่า 120 เมตร สามารถบรรทุกน้ำหนักได้กว่า 14,300 ตัน